บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผม
แดงใจวายคือเก่าเนาะพ่อเฮฮา
ครับ
เสียมัน
ที่เอเตอร์ทุกช่อง
เสื้อ
เสียตัวนี้มันมักไหม
ครับ
นุ่งตัวใดก็บ่มักคือตัวนี้
มักพ่อเมียซื้อให้
เมียว่าได้ซื้อให้ เมียเสียไปลงถังขยะดิ นำไปเอามาใส่ แต่นำไปเอามาใส่เมื่อเมื่อนั่นจำได้เลย เมื่อได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
นำไปเอาในถังขยะ
บัดใดแท้แม่นเสี่ยหมาน
บ่ได้มันเสียหมานไปอยู่โพ้นเมื่อนั้นเมื่อออกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดน่ะ ใส่มาแต่มือพ้นเลยจำได้แต่เดือนท่านว่า ตื่นขึ้นมาเหลียวหารถ เสียแดงเนี่ยเอามาใส่
บ่ได้ใส่นี่บ่มั่นใจ
คันนุ่งขาวนี่รู้สึกมั่นใจบ่
คันได้ใส่เสียแดงเนี่ยมั่นใจนะ
มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นหลาย
รู้สึกมั่นใจ
เป็นยังไงพ่อเฮฮาฝันบ่ครับ
อ่ะเมื่อนี้กะ ฝันคือเก่า
ฝัน ฝันคือเก่า
คือฝันโพดฝันเหลือแต่ฝันหลายยังบ่เอาหลาย
โอ้เสียดายเนาะวางมื้อวันจันทร์แหมพ่อเฮฮาโอ้ยบ่ได้อวยหัวหกให้พี่น้อง
โอ้ยเสียดาย ที่จริงเนี่ยมันสิเป็นเก้าอยู่ดอก พอยห้าบ่มักเก้าซื่อๆ
โอ้พ่อเฮฮาบ่มักเก้า
พี่น้องพี่น้องเพิ่นหมุน
บ่มักเก้า
พี่น้อง
เอฟซี เพิ่นหมุนบ่
ผู้หมุนก็มี
อ๋อผู้หมุนเพิ่นก็ได้เนาะ
อืมก็มีผู้ใดอยู่
บ่เป็นตาว่ามันก็เป็นตาว่าเดะเก้ากับหกนี่เนาะ
ก็ยังว่าเก้ากับหกยังว่า
มาอีหลีปีนเขาเจ้าปีนหัว อ่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมมาตามฝัน
เอาใหม่มื้อนี้
นะครับ มาตามฝันมาตามนัด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พอเฮห้าก็ทำตามหน้าที่นะครับบ่แม่นบ่ใช่อย่าว่ากันนะครับ บ่แม่นล่างทรงอีหยัง นะครับปุถุชนคนธรรมดาฝันได้ก็ให้ฝันบ่ได้ก็ หามาให้คือเก่านั่นล่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นเจ้าของ ช่องนะครับ ช่วงนี้ ก็เข้าเข้าหลุดหลุด เดินดีบ้างบ่เดินดีบ้าง ขึ้นอยู่กับ โชคกับดวงขึ้นอยู่กับวางกับคิว คิวนี่บ่ปานใดนะครับบ่คือคิวเดือนธันวา คิวเดือนมกรานี่บ่ปานใด มีหลุดหลายกว่าเขา หลุดก็หลุดเทื่อละแต้ม กล้องล่ม หลุดเทื่อละแต้ม
นักผู้ชม
ลม
นะครับ คือจังยกตัวอย่างมือนั่นแหละครับให้แปดศูนย์ออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เมื่อนี้คาดว่าสิเป็นยังไง นะครับ พี่น้องเก่าพิจารณาล่องเบิง ตัวเน้นคือพี่น้องตัวฝัน ตัวเน้นพี่น้องอ่ะ
อืม
ฝันเอา
ค่ะ
ฝันเอาเอง ฝันว่าจังไดฝันได้สี่น้ำพอยห้าบ่ นะครับ ถ้าฝันได้สี่เจ้าของได้สี่หยังเน้นเอานะครับ บางตัวบาง นั่นมันอาจจะบ่ ได้จับให้หมดทุกตัวแต่ว่าให้แลนสี่
มื้อนี้ให้แล่นสี่
ให้แลนสี่ จับคู่สามตัว สาม สี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
ครับ ผู้มักเจ็ดผู้มักสี่ก็เจ็ดไปแลน ผู้มักเจ็ดผู้มักสี่ก็สามไปแลน พอแค่ห้าให้มาสามตัวเม็ดเดียวคือ สาม สี่เจ็ด นะครับ สามสี่เจ็ด ตัดเลนก็คือสามสี่ สามเจ็ด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง ศูนย์สาม สี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่เป็นเลขตาม ศูนย์สามเป็นเลขบังเอิญ เมื่อวานนี้ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดพอยห้าก็สิรู้ ไปแง่หู้เบิ่งเอาไม้ไปแง่น่ะ ไม่แง่แผ่นกระดาษ
อืม
เบิ่งบ่ออกมาดอก
กระดาษออก
กระดาษแล่นขึ้นมาน้ำไม้ไหม
ปื๊
เออ
ย
แล้วมาพี่ออกเบิ่ง เป็นเลขศูนย์ใบที่แรก ใบที่สองเป็นเลขสาม
ติดขึ้นมาพร้อมกันเลยบ่พ่อ
ห่วยมันคักก็มึงพุ่นตัวนี่
มันไล่ขึ้นมาเลยนะ
คักก็มึงพุ่น
เบื้องบ่คาบ
อืม
แต่ว่ามันแล่นขึ้นมาเอง
ที่จริงบ่แม่นหู้เบื้อง หู้แมงมุม
อืม
<laughs>
อ้าว มันคล้ายกันปานนั้นบ่
มันหู้ใหญ่มันเป็น
มันมีใยอยู่ปาก
มีใยอยู่ปาก
อ๋อ
เป็นใยแมงมุม
ได้ว่าเป็นหูบึ้ง
เลยว่ามันหู้เบื้องเพิ่นพระเพิ่นพาเข้าไปเด้
อืม
เอาไม้ไปแง่ไปแง่ไปแง่อยากให้กระดาษลงไปหู้
กระดาษแห้งถอยขึ้นมาบัด
กระดาษแล่นขึ้นมาน้ำไม้ไหม
อ๋อ
ก็เลยกินใจ
ครับ
คันบ่ออกมื้อนี้ สินำไปจนออกรัฐบาลไทย
นำจนออก
เพราะมันแปลกติ
ศูนย์สาม อันนี้คือตัวหนึ่งตัวกินใจแต่เมื่อวานนี้มานะครับ เลยแถมมาก หนึ่งสี่สี่หนึ่งกับศูนย์สามนะครับ แต่ว่าเลขที่ได้มาเมื่อคืนนี้คือ สามสี่เจ็ด
ได้มาเมื่อคืนนี้
ครับ
ฝันบ่ครับพ่อเฮฮา
ฝัน ทางบ่อธิบายในคำฝัน
อ๋อ
นะครับ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางดีเว้าให้ฟังซื่อๆเด้อนะครับ
เออ
อ่ามักจังเอาบ่มักกะผ่านเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็มี บ่ปานใดนะครับก็คือแต่ก่อนมันอยู่ที่ช่วงจังหวะ ของดวงคนเฮานะครับ มีเข้าเข้า มีหลุดหลุดนะครับมื้อนี้สิเป็นจังได๋พี่น้องเอาพิจารณานะครับพร้อมที่
บ่แม่น บ่แม่นปานใดงวด ที่ผ่านๆมานี่ตอนนี้
ครับมันสอบที่
ครับ
บ่อยากตรง
อืมบ่ตรงเป๊ะ
นะครับ
คือบางหันละหกศูนย์
คือคือ
อืม
ครับ
เป็นเก้าศูนย์
คืองวดที่ผ่านมาหกศูนย์เป็นเก้าศูนย์หรือออกตามหลัง
อื
นะครับ สามตัวสาม สี่เจ็ด ตัดเล่นก็สามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดอย่าลืมกลับตัวเลขด้วยนะครับ
อย่าลืมไปกลับด้วย
อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ
ค่ะ ความมั่นใจเป็นจั่งใดพ่อเฮฮา
มั่นใจเติบอยู่แต่ว่าบ่ให้เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เอาพร้อมสิเห็นไป
อ่ะ เอาขอเบิ่งหนะครับ
ครับ เนี่ย
พี่น้องแคปหน้าจอ
พร้อมสิเห็นแล้วเนาะ